ต้องเปลี่ยนตัวเองให้คนอื่นพอใจด้วยเหรอ คุณน่ะ เคยพยายามจะเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม กับคนที่คุณรัก กับพ่อแม่คุณ กับใครก็แล้วแต่ คุณต้องการให้เขาพอใจในตัวคุณ มันเป็นไปได้เหรอ ได้ชั่วคราว มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเหนื่อยทั้งคู่ วันหนึ่งคุณก็จะทนไม่ไหว เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้ว ถึงเวลาวันเนี้ย คุณอาจทำตัวอย่างที่เขาต้องการ คุณเปลี่ยนแปลง เขาชอบคุณ เขาดีกับคุณ แต่วันหนึ่งคุณเปลี่ยนกลับมาเป็นจุดเดิม เขาก็ไม่ชอบคุณอยู่ดี ไหนๆเขาก็ไม่ชอบเราอยู่แล้ว ก็ให้เขาไม่ชอบตั้งแต่วันนี้เลยไหม เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่มีทางเป็นคนอื่นได้หรอก คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็คบกับคนที่เขารับคุณได้ นั่นแหละวินวินทั้งคู่ แต่ถ้าคุณเผาผลาญตัวเองเพื่อคนอื่น วันหนึ่งคุณก็จะตายไปเอง เพราะหมดพลังน่ะ อยากหมดพลังหรือเปล่า ถ้าอยากมีพลังเป็นตัวเองซะ